สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าแบรนด์ที่เราเห็นกันอยู่แทบทุกวันเนี่ยมีเรื่องราวเบื้องหลังที่ดราม่ายิ่งกว่าละครซะอีก เรื่องราวที่ทุกอย่างเริ่มต้นจากไอเดียที่ถูกอาจารย์ตีตราว่า ไร้ค่า นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเราในวันนี้ คือความคิดที่ได้เกรดแค่พอผ่านเนี่ยนะ กับการตัดสินใจเดิมพันแบบหมดหน้าตักแค่ครั้งเดียว มันจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมการขนส่งไปตลอดกาลได้ยังไง เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ เรามาย้อนเวลากลับไปกันหน่อย เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มในห้องประชุมหรูๆนะครับ แต่มันเริ่มในห้องเรียนของมหาวิทยาลัย เมื่อปี 1965 คือต้องเข้าใจก่อนว่าในยุค 60 เนี่ยการส่งของด่วนทางอากาศมันวุ่นวายมาก ลองนึกภาพตามนะครับ พัสดุของเราเนี่ยเป็นเหมือนแค่ของฝากที่ต้องไปขออาศัยพื้นที่ว่างใต้ท้องเครื่องบินโดยสาร ซึ่งตารางบินก็แน่นอนว่าต้องตามใจคนไม่ใช่ตามใจของ มันก็เลยทั้งช้า ทั้งคาดเดาอะไรไม่ได้เลย และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่นักศึกษาหนุ่มชื่อเฟรดสมิธคิดต่างออกไปเลย ในรายงานวิชาเศรษฐศาสตร์ที่เยลเขาเสนอไอเดียที่ตอนนั้นไม่มีใครคิด เขาบอกว่าทำไมเราไม่สร้างระบบการบินเพื่อพัสดุโดยเฉพาะล่ะ ให้เครื่องบินทุกลำบินเอาของทั้งหมดมารวมกันที่จุดศูนย์กลางหรือ hub ก่อน แล้วกลางดึกก็คัดแยกให้เสร็จ จากนั้นก็ส่งต่อไปยังเมืองต่างๆ หรือ spokes ให้ถึงในเช้าวันรุ่งขึ้น มันคือการปฏิวัติความคิดเลยครับ และคิดว่าไอเดียสุดล้ำนี่ได้ผลตอบรับยังไงครับ รายงานของสมิธได้เกรด C ครับ อาจารย์บอกว่าไอเดียก็น่าสนใจดีนะ แต่ในโลกความจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะดูแล้วมันต้องใช้เงินมหาศาลเกินไป แต่คนอย่างเฟรดสมิธนะครับจะยอมแพ้ไม่มีทาง แต่หนทางข้างหน้าเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้ง่ายเลย จากรายงานที่แทบไม่มีใครเห็นค่ากำลังจะกลายมาเป็นบริษัทที่กำลังจะเจ๊ง เขาก่อตั้งบริษัท Federal Express ขึ้นมาจริง ๆ ครับ แล้วก็เลือกเมืองเมมฟิสเป็นฐานทัพใหญ่ ทำไมนั่นแหละครับ เพราะมันอยู่ตรงกลางประเทศพอดีเป๊ะ แล้วอากาศก็ดี ไม่ค่อยมีพายุหิมะทำให้เครื่องบินทำงานได้เกือบตลอดทั้งปี แล้วคืนแรกของการเปิดให้บริการวันที่ 17 เมษายน 1973 คืนแห่งประวัติศาสตร์ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เครื่องบิน 14 ลำทะยานขึ้นฟ้า พร้อมกับพัสดุแค่ 186 ชิ้น ใช่ครับฟังไม่ผิด 186 ชิ้น มันคือหายนะชัดๆ บริษัทขาดทุนย่อยยับครับ เงินสดก็กำลังจะหมดเกลี้ยง และนี่คือจุดที่นำไปสู่ตำนานบทสำคัญที่สุดของ FedEx ช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังที่ต้องเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี พอมาถึงปี 1974 หลังจากเผาเงินไปเป็นล้านล้านดอลลาร์ เงินสดที่เหลือติดบริษัทจริง ๆ มีแค่ 5,000 ดอลลาร์เท่านั้นครับ แต่ปัญหาก็คือแค่ค่าเติมน้ำมันเครื่องบิน เพื่อให้ฝูงบินยังทำงานต่อได้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องใช้เงินถึง 24,000 ดอลลาร์ คือเงินที่มีอยู่เนี่ยไม่พอแม้แต่จะจ่ายค่าน้ำมันด้วยซ้ำครับ ไปขอกู้เงินธนาคาร ก็โดนปฏิเสธกลับมา มันเหมือนกับว่า ไม่เหลือทางไปแล้วจริง ๆ ในวินาทีที่สิ้นหวังที่สุด เฟร็ดสมิธทำในสิ่งที่ไม่มีใครในโลกธุรกิจกล้าทำ เขาหยิบเงินก้อนสุดท้ายของบริษัท 5,000 ดอลลาร์ แล้วบินไปลาสเวกัส แล้วเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นครับ เขาชนะ เขาไปนั่งเล่นแบล็กแจ็คแล้วเปลี่ยนเงิน 5,000 ดอลลาร์ ให้กลายเป็น 27,000 ดอลลาร์ มันมากพอที่จะจ่ายค่าน้ำมัน แล้วก็ซื้อเวลาให้บริษัทได้หายใจต่อไปอีก 1 สัปดาห์ พอดีเป๊ะ การเดิมพันครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่การได้เงินนะครับ แต่มันคือการซื้อเวลาที่ล้ำค่าที่สุด ซึ่งมันก็เพียงพอจริง ๆ ที่จะทำให้นักลงทุนเริ่มมองเห็นอนาคต และทำให้บริษัทพลิกกลับมาทะยานขึ้นฟ้าได้อีกครั้ง แล้วหลังจากนั้นนะครับทุกอย่างก็เหมือนติดจรวดเลย ปี 75 ก็เริ่มทำกำไรได้เป็นครั้งแรก พอปี 77 มีกฎหมายใหม่ออกมา ก็ช่วยให้ใช้เครื่องบินลำใหญ่ขึ้นได้ ขนของได้เยอะขึ้น ปี 78 ก็เข้าตลาดหุ้นระดมทุนได้อีกมหาศาล แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง จนไปซื้อกิจการคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง Flying Tiger ได้สำเร็จ พอบริษัทเติบโตเป็นที่รู้จัก ก็ถึงเวลาต้องมีชื่อ มีโลโก้ที่มันเจ๋งๆ ที่คนจำได้ง่ายใช่ไหมครับ คือจากชื่อเต็มๆที่แสนจะทางการว่า Federal Express ลูกค้าก็เริ่มเรียกกันติดปากสั้นๆว่าส่ง FedEx ของมากับ FedEx จนในที่สุดบริษัทก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้อย่างเป็นทางการซะเลย และถ้าพูดถึงโลโก้ FedEx มีความลับอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยนะครับ ลองดูดีๆนะครับ ระหว่างตัว E กับตัว X เห็นอะไรไหมครับ ใช่แล้วครับ มันมีลูกศรซ่อนอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันคือสัญลักษณ์ของความเร็ว ความแม่นยำ โอ้โห เป็นการออกแบบที่ฉลาดสุดๆ ไปเลย แล้ว FedEx ไม่ใช่แค่ส่งของเร็วนะครับ แต่เขาเปลี่ยนวิธีการที่เรารู้ว่าของของเราอยู่ไหนด้วย คือไอการที่เราเช็ค tracking number ได้แบบ real time เนี่ย FedEx นี่แหละครับคือคนบุกเบิกเลย แล้วจากไอเดียเกรด C ในห้องเรียนวันนั้น ก็ได้กลายมาเป็นบริษัทโลจิสติกที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล แล้วพวกเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ พอครองตลาดส่งด่วนทางอากาศได้แล้ว ก็ขยายไปสู้ในสนามขนส่งทางบก แล้วก็เปิดหน้าร้านที่เราคุ้นเคยกันดี เพื่อให้ทุกคนเข้าไปใช้บริการได้ง่ายขึ้น แล้วผลลัพธ์ของทั้งหมดนี้คืออะไรล่ะครับ จากบริษัทที่เคยมีเงินติดกระเป๋าแค่ 5,000 ดอลลาร์ วันนี้ FedEx มีรายได้ต่อปีมากกว่า 90,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขมันสุดยอดจริง ๆ มีเรื่องน่ารักน่ารักตอนหนังเรื่อง Cast Away นะครับ ที่ FedEx ยอมให้ใช้แบรนด์ในหนัง เพราะพวกเขามองว่าหนังเรื่องนี้สะท้อนจิตวิญญาณของบริษัทได้ดีที่สุด นั่นก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นของต้องส่งถึงมือ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า ไอเดียที่วันนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ หรือได้แค่เกรด C ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกเหมือนที่ FedEx ทำมาแล้วก็ได้ มันก็น่าคิดนะครับว่าไอเดียไหนในวันนี้ที่จะกลายเป็น FedEx แห่งวันพรุ่งนี้